ข้าวหอมๆพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวบ้านเฮา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง อันนี้แม่ตู้สิเอาปลาลงหม้อแล้ว เวลาเอาผักปลากระแยง
ผักกระแยงลงใส่ครับนี่ เป็นนี่เนาะพี่น้องเอ้ยหอมผักกระแยงห่วยๆน้ำขึ้นกับพยรุ่นบ่พยรุ่นหอมห่วยๆอยู่นี่
เปิดในเบิ่งบัดนี้ อ้าวบัดนี้พญรุ่นใส่ผักปลากระแยงเราเดี๋ยวแม่ตู้ซีมก่อน
ครับพี่น้องเอ้ย
จ้าหวัดดียามเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ตู้พามาเก็บบักพริก บักพริกก้นสั้นพี่น้องเพี่ ต้นสูงอยู่ต้นเพียงข้อเมตู้พี่ละพี่ละ เงามัน ต้นเดียวกินอยู่ ตลอดละพี่น้อง หน่วยมันเห็นบ่ มันเป็นมันเป็นอัน บักพริกก้นสั้นบักพริกน้อยจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิเอิ้นบักพริกขี้หนู หน่วยมัน กำลังสุก หน่วยดกดกซะพี่น้อง บ่ได้แย่งให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเที่ย เห็นไหม ฝนตกลงยามเช้าก็ ต้นไม้ต้นไรก็ซื่น ถืกกลิ่นฝนเขาก็เขียวขึ้นงามอยู่ มีตู้ว่าสิอั่น ไปอูปลามื้อนี้ก็เลยได้เก็บเอานี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ตู้เก็บก่อนเด้อ จั่งถ้ามา กินนำกันหน่วยมันก็ ดกอยู่ดอกพี่น้องนี่ พริกขี้หนู เดี๋ยวแม่ตู้เก็บก่อนเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับวัยรุ่นอีสานบ้านดงน้อยครับเช้านี้มื้อนี้ก็อยู่บ้านเก่าแล้วครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่แหละครับ ก็ดีครับมื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกก็ถือว่าพ่อมาแล้วมาเตรียมก็ยังดีอยู่พ่อเขาบ่เหี่ยวพ่อเขาได้ซืน เอ้าพ่อเดี๋ยวว่าสวัสดีเสียงแตกแซวๆมาพี่น้องพร้อมสามทหารเสีย ตอนเช้าๆงานหนักบกโคนกับนมเย็นครับ หามานี่กัน พี่กับน้องหักกันแพงกันดีครับเพื่อนนี่ กาแฟมาหวัดดีก่อนนี่ล่ะมามาหวัดดีก่อนนี่มาลูกมา หวัดดีจ้าก่อนหวัดดีก่อนนั่งลงหวัดดีก่อนงามๆนั่งลงหวัดดีงามๆก่อน อีอ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีเอาหวัดดีเอาหามาที่น้องน้ำ อ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ย หาให้หาหาหาให้พวกคนนั่นนั่นน้ำเย็น หาให้กัน กาแฟนี่หามันให้ไอ้บ่เป็นดอกแค่นี้แต่ไอ้เพิ่นหาให้ละ เช้านี้มื้อนี้ก็ ไปหามีตู้ครับมีตู้กำลัง เตรียมปลาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ นี่ตู่กำลัง ปีนเขาใส่เขาครับพี่น้อง
สุกแบบนี้รุ่น
หอมหุยหวยโอ้ยโอ้ยยาได้ไหมตัว <laughs> แบมลงนี่โอ้ยเดี๋ยวนั่นไม่ได้เขาหอมหอมพี่น้องเอ้ยเขาเหนียวกันห้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
อืม เอาจะได้มากินของงานกันเด้อ
เดี๋ยวมีตู่ใส่กันเด้อ จ้าหวัดดีจ้ามื้อเช้าหวัดดีพี่น้องบ่ทันได้ <laughs> คักเก็บบักพริกไว้รุ่น เก็บบักพริกอยู่ต้นนั่นล่ะค่ะ
มื้อเช้าอัน เพิ่นไปเก็บบักพริกผู้เดียวครับพี่น้อง นี่บักพริกบักพริกขี้หนูอยู่
ไอ้รุ่นข้าเอางัวเอาหยังออกคอกอยู่
โอ้ต้นใหญ่ต้นงามพี่น้องเอ้ย
เพียงข้อข่อยเพิ่นดอกพ่อใหญ่รุ่น
แม่นเอา มื้อนี้สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่สู่น้องกินครับนี่คือ อูปลาครับอูปลา
ปลาปอน้อยอันแอดมินเอามาฝากอ่า
ตะไคร้ แม่นแอดมินเอามาฝากขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้อยที่เอาปลามาฝากมาต้อนให้กับทีมงาน
นี่ที่ตำบักพริก
เลยสิอูใส่ผักกระแยง สู่พี่สู่น้องเขากินตอนเช้านี่แหละครับ
ตำบักพริกดิบกันไปรุ่น
อืม ทีมงานก็บ่ทันเห็นอยู่สงสัยติดติดธุระครับแต่ละคนก็มีภารกิจหลายอันหลายอย่าง ยากนำลูกนำเต้ายากนำนั่นแหน่นี่แน่ครับต้องดูแลลูกกันจังออกมาหา
ไปโรงเรียน
ทีมงาน เดี๋ยวเมตู่ตำพี่ก่อนเราก็พยรุ่นสีผ้าพี่พระน้องไป เบิ่งหมายเลขโทรศัพท์บางคนก็เขาเบิ่งโดนแล้วโอ้ยบ่เห็นเบอร์โทรศัพท์พยรุ่นจักเที่ยวซั่น ข่อยเห็นแต่ลีดแลดลีดแลดอยู่ไกลๆพยรุ่นเอ้ยข่อยจังสิว่าจั่งใดว่าซั่นนี่แหละครับหมายเลขโทรศัพท์ที่พี่น้องบางคนก็สิ อ่านอยากโทรมาเล่นนำครับ เบอร์โทรศัพท์ ของพยรุ่นอีสานบ้านน้อยนี่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องอาเจียคือน้อยที่คือถึง บางคนว่าพยรุ่น เอาขึ้นไปเบิ่งแล้วข้าวเดียวก็เอาออกแล้วว่าซั่น เดี๋ยวนี้สิเห็นอยู่ที่เนาะเอาจังไดก็มากินง่ายนำกันเด้อครับกินง่ายนำกัน กับพยรุ่นกับเมตู้ครับ
อันนี้แม่สูตรเอาปลาลงหม้อแล้ว
อืม เอาตะไคร้ลงโอ้ยใจใจพยรุ่นเดี๋ยวก่อนจมกอบใหญ่ๆพุ่นเด้ตะไคร้นี่ใส่น้ำเจียวพุ่มหอมๆลูกโดดครับพี่น้อง
ปลา หอมต่อไปรุ่นอันนี้ลูกโดด ลูกโดด เดี๋ยวเอาอันทัพพี่ตัวที่บ่ข้าวตัก
ใส่บ่มี
ตำแล้วเด้อพี่น้องนี่ตำ
อันนี้ตำไว้หน่อยก็ติดลูกโดดนำครับ เอาเครื่องปรุงเครื่องแต่งใส่เมตู้บัดนี้
ใส่
ปลาแดกแซ่บ ปลาร้านัว
แดกค่ะ
ครับใส่พอประมาณ
นี่สิมันจังสินัวไปรุ่น
แต่ว่าอุปลานี่มันต้องสีนัวๆอีกหน่อยเด้เมตู้สีๆหน่อยๆจังแซ่บ
แม่นเอาซ้ำนั่นก็นัวเดี๋ยว
อืม
น้ำปลาโอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮึ
ปวดขา <laughs> ปวดขาปวดขา
บ่ได้ว่ามีตู้ชั่วคราววันบ่ได้ที่
บ่ ปวดขาแม่นั่งเดี๋ยว
เออตามถนัดละเฒ่าเอ้ย
เออ เดี๋ยว
จ้ะครับ
แต่ นี่เกียร์เด้อบัดนี้วางหันใส่อันน้ำปลากับปลาแดก
อืม
นี่เกียร์ใส่แล้ว อันนี้
ขาดไปคือผงชูรสครับผงนัวครับ
ขาดบ่ได้คือผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่พอประมาณ
อืม อืม
นี่
ใส่พอดีๆนี่แหละเอาบ่หยอกไว้ในตู้ไปซะแล้วครับ
ใส่หลายบ่ได้หัวล้าน ไปรุ่นสิหัวล้าน
แต่ว่าขาดที่เด็ดบ่ได้ครับนั่นคือผัก ไก่แง่งครับ
อันนั้นจังใส่ไปรุ่น
เตี้ยหวยบ่ใส่ด้วยนี่ติ
แม่น บ่เดี๋ยว
เอาเนาะ
ใส่เอาน้ำใส่จักพอไปประมาณนี่ล่ะ
พอประมาณนี้ติ
แม่น
ไปบ้านนี้ ไฟบ่ต้องห่วงกันมีตู้ดังพี่น้องเอ้ย
อันพี่น้องผู้ลางคนว่ามีตู้เจ้าสิบ่อัน
ดูดูไฟเพิ่น
เปียงฟืนติอันก็บ่เปียงปานใดดอกจ้าเพราะว่าอัน <laughs> วัยรุ่นเราไปหามาอยู่
<laughs> บ่เพียงบ่ได้ดอก บ่ปุ๋ยว่าสามต้นก็สิเบิดแล้วพะนะว่า
อันคันบ่ดังไฟลุกๆนี่ก็ย้านบ่สุกจ้ะ
เราบ่หยอกดี แต่มันบ่
แม่นต้องให้มัน
บ่สุกได้อันนั้นว่าดิ
มันอยู่ทงอยู่ถามันล่มวัยรุ่น
อืม อืม
ก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
นี่ครับ มีตู้เอาแท้แน่นอนนี่
อันหม้อก็อยากอันดำย้อนหยังย้อนดังฟืนจ้ะ
เออธรรมดาล่ะเฒ่าเอ้ย
ดังฟืนมันเป็นจั่งซี้ดอกบ่บ่คนไทยเพิ่นว่าเอ้า
แม่น หมอคือดำแท้บ่ติ
หม้อคือดำคักแท้มันดังฟืนข้างนอกมันได้ดำจ้ะ
แม่นเอา
เพิ่นใส่
แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
ผู้อื่นเพิ่นใส่ตะแกรงเฮาอยู่ทงอยู่ทา
ดำนอกขาวในอยู่ดอกครับพี่น้องเอ้ยนี่ เอาเดี๋ยวเรามากินน้ำกัน ให้แม่ตู้เฮ็ดก่อน
ในตู้เปิดฝาหม้อกันพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ยหดลวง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 แล้วบัดนี้
เวลาเอาผักปลากระแยง
ผักกระแยงลงใส่ครับนี่ เป็นนี่เนาะพี่น้องเอ้ยหอมผักกระแยงห่วยๆน้ำขึ้นกับพรุ่นบ่พรุ่นหอมห่วยๆอยู่นี่ น้ำหอมสิบกแล้วครับนี่เอา
อีกจังน้อย
เอาฝาหม้อปิดจักหน่อยมีตู้บัดนี้ โอ้ว่ามันคักอยู่เด้ฮะ นี่ฟังเสียงพี่น้อง
เอาออกให้ข้าฝาหม้อ มาเด้อพี่น้องสิเปิดในเบิ่งบัดนี้ อ้าวบัดนี้พญรุ่นใส่ผักปลาแยง้เอาเดี๋ยวมีตู้ซีมก่อน
โอ ครับพี่น้องเอ้ย ซี่มันอะไรมีตัว
เดี๋ยวโอ้ยสอนหน่อยใส่ขออนุญาตเอาสอนใหญ่ทีมเด้อพี่น้อง
สอง อืมเอาบอกอย่างเดียวมีตัว
โอ้ก็สุดยอดเท่านั้นแหละหอมหอมผักปลากระแยงห่วยห่วย
แซ่บร้อนบ่ เอาเอามากินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องแฟนคลับสุมองสุบอน เสียงเว้ยคือวางสั่นเว้ย
เมา บ่โอ้ยหัวไปรุ่นเว้าผิด
มาว่าไปหาพ่อหน่อย
เว้าสำเนียงบ่น้อยแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุมองสุบอนไปนะโอ้ย
กินปลาบ่น้อยก็เลยเว้าไปสำเนียงบ่น้อย
เอา เอามีตู้ปงแล้วครับ
ลงแล้ว
ไป
ไปไปยังรุ่น เดี๋ยวลวกหมูย่อยข้าวกัน
หัวเห็ดหมูย่อน้ำตีมีตัว โอ้กะทิน้อยเอามาฝาก
แม่น
กะทิน้อยเอามาเฮ็ดสู้อยู่สู้กินมื้อนั้นก็ ว่ามันยังหลายอยู่ก็เลยสิไม่มีตู้มาเฮ็ดพอได้
ลวก
กินน้ำกันเนาะแซ่บๆ
วันนี้มีตู้สิลวก ลวกหมูย่อ วัยรุ่นจ้ะ
โอ้โหโอ้โห
ลวกบ่โดนดอกวัยรุ่นมันสุกบ่ยากแม่นเดี๋ยว
เอา เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อครับ
เทิงตะไคร้หอม
หอมๆทั้งตะไคร้ทั้งอัน
หอมตะไคร้
ผักกระแยงมันก็สุดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
อูปลา
อืม
มาเด้อมากินน้ำกันสุกแล้วจ้ะมื้อนี้
แซ่บๆเหมือนกัน เอาจังได้ก็ไปปูสาดปูเสียกินข้าวกินน้ำนำกันกันพี่น้อง ล้างไม้ล้างมือเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันแซ่บๆครับ ก็นี่ก็บ่แม่นหยกกล้วยเด้อนี่หมูย่อครับ
<laughs> อย่าแต่ไปสำเนียงพอหน่อยอีกเด้อวัยรุ่น
โอ้ยบ่เลียนแบบแล้วบ่น้อยมันหลงบ่ไปบ่มายังได้ลืมข้าวไปได้เป็นสอดโพโบไปโอ้ย
อ๋อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
มาดู เอา
เด้อพี่น้องบัดนี้สุกแล้วเด้อบัดนี้
มามาพี่น้องกินของกัน
โอ้ปลายับมาไปรุ่น
สิบเสียมกัน
ยับมายับมา
โอ้ยกันบอกไปบอกมายังได้สิไปบอกสำเนียงทางพอหน่อยพอโอ้ยสนุก
หลงข้าว
สิกินปลาพอหน่อยหลงข้าวบอกไปอันบ่สอนควบเดียวพอหน่อย
ว่าเรารู้จักอยู่ดอก
มามากินของกันแซ่บๆครับเช้านี้ จำเขาให้เจ้าให้เจ้าหน้าไปมีตัว
จำแล้ว อืมเจ็บเลยอูปลาเทพักกระเนียง
อืม
มื้อนี้ทีมงานบ่อยู่
แม่นอยู่
นำกันเด้อจ้ะ ไปธุระ
อืมเขาเหียพี่น้องเอ้ยโอ้
เอา เอาซ้อนตักเอาเปียง
นี่ว่าสีว่าสั่นเถอะเอาไม้กันบาดกัน
เอาซ้อนเอาซ้อน ซ้อนตักเอา
อืมอืม
ซ้อนตักเอาคุยบ่ได้ อืมใส่ถ้วยน้อยนี่กิน เออจั่งซั้นน่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกันแซ่บ
ที่ดุโดดข้างน้อยแซ่บ โดดที่ข้ามกันนะเผ็ดเผ็ดจังหน่อย
กินเห็ดแล้วบัดนี้เปลี่ยนปลาเนาะไปรุ่น
แม่น
ฝากพ่อหน่อยมาฝาก
บาง <coughs> ก่อนจะกินข้าวก็มี เอฟ ซี ทั้ง ทำงานอยู่คอนเจตครับ โทรมาเล่นมาเยี่ยมยามถามข่าว
อยากสิฟันคอนเกตบ่ไปรุ่น
มาเด้อ แม่น มาเด้อกินข้าวนำกันนำทีมงานเด้อโอ้นำไปรุ่นเด้อลูกเอ้ย
อืมทีมงานติดธุระ
อืม ปลาขาวสูตรมันจะไปตีเหลี่ยมดีแท้
จะพัดโควิดเข้ามานี่ บริษัทโรงงานนี่หยังก็ กระทบเนาะพยรุ่นเนาะก็เรียกตนเพิ่นอยู่เด้เนาะพยรุ่นคือกันไปเมิดเนาะแต่เดี๋ยว
แม่น
โรคโควิด
ลางหมองลางบอลก็ได้จ้างออก
แต่ว่ามันมาหยังเนาะโควิดเนาะโควิดนี่ก็เลย
ได้พักงาน แม่น
เดือดร้อนกันไปเมิด
เติมน้ำมันก่อน
โรคภัยไข้เจ็บนี่ก็
ขึ้นยากนำหมู่ ทำการทำงานแล้วมีตู้เอ้ย
สู้ๆเด้อ ทีมงานอีสานเป็นน้องน้อยเป็นกำลังใจให้
แม่น
มันจั่งใดก็เฮาก็สู้
คันเว้าเรื่องสู่คือพอจะสมัยเฮา ขายของเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หาขายไข่กับเมตู้ ผู้นี้ลังมือ ลังเที่ยวบ่กลับมาแล้วไปขายไข่ ไปนอนอยู่ปั๊มน้ำมันแถว ปทุมรัฐกับเมตู้
อันนี้ต่ำหน่อยๆซะแล้วนอนอูเอาอูเขียนใส่รถอีเขียว
อืม น้อยๆซะแล้วนอนอู <laughs>
<laughs>
อ่อนตอนอ่อนตอนลุกขึ้นมาลังเที่ยเหยียบไก่เทื่อละแผงโอ้ยขาดขึ้นตั้งแต่บ่ทันแจ้งก็มีเนาะ
เอา แต่จี้เพิ่นก็เจ๊งเด้เพิ่นรุ่นเว้าขายไข่เป็นเสยเด้
อืม อืม
เว้าพญาเป็นเสยเด้แอดมินต่ำ
แม่น
น้อยๆ สู้ชีวิตพี่น้อง
เขาว่าขายไข่ดีก็ไปขายไข่น้ำเขา เรื่องเดียวรถตกหลุมแตกทีละสามแผงสี่แผงขาดทุนพี่น้องเอ้ย แค่นี้มันได้แลกเขาเนาะไม่ตู้ตอนนั้นเนาะ
อืม สมัยก่อนนี่ก็ลำบากอยู่คือกันนะพี่น้อง สู้ไป
สู้เขาอยู่ในห้องเดียว
งานสู้
เขาโกดว่าแถวบ้านคำแดงแถวยโสนี่ก็ไปเบิด บักลำไยอยู่แถวภูพานเบิดก็ไป โอ้อ่อนซ้อนนี่ลุยครับ ยี่เขียวหน่อยไปทั่วราชอาณาจักรสมัยนั้น
คือพ่อเจ้าไปขึ้นบักลำไยอ่ะ
ว่า แตงโมข้าวโพดมันขายเบิด ตู้เสื้อผ้า ตู้กับข้าวก็ขาย
ไกลบ่ออกก็มาหยัดเฮียนไว้เด้
อืม
<laughs> เพิ่นมาได้ดีก็ไปนำเพิ่น
แม่น
อืม
นี่ว่าล้มลุกคลุกคลานเนาะแม่ตู้
อืม
สมัยกี้ก็ถือว่า หนักอยู่เดะเฮา โอ้ เว้ามาแล้วอ่อนซ้อนโลด
เอาไปบอก
ชีวิต
เลี้ยงเสาเลี้ยงโศกต่อไปรุ่นกินข้าว <laughs> สู้
ชีวิตนี่ว่าสู้คักกับแม่ตู้
สู้พี่น้อง
ข้าวโพดแถวบ้านคำแดงไปมาแอดมินต่ำบ่แม่นน้อยๆบ่ สามสี่ ปี เทิงข้าวโพดเทิงไข่ไก่ <laughs> ขายใส่กัน บ่ถองแหน่บ่ถองแหน่
อืม
อัน มาขายมาบ่น้ำพอเทิงร้องเพลงเด้เพิ่นนั่นบ่ธรรมดาเด้ร้องเพลงกัน ตอนใหม่พิรมพรนั่นดังๆสมัยนั้น
เพลงหยัง
ร้องเพลงอ้อมๆ
ไปน้ำพ่อน้ำแม่บอกร้องเพลงก็ร้องจ้ะ
อืม แม่น
ผู้ลางคนเพิ่นบ่อยากซื้อเพิ่นก็ซื้อเพิ่นได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องเพลง <laughs> เอ้าเด็กน้อยก็ร้องเพลงดีแต่
เขาโคตรหวังๆเขาโคตรหวังๆเพิ่น <laughs> บอกไปท่านทองเนาะ เอาบ่ล่ะบ่น้ำพอนำ ดึกไปดึกมาถึงเขาโคตรถึงไข่ไข่ไก่กับบางๆคือกันโว้ยบ่ผู้เฒ่าหัวควรว่าซั่น <laughs> คำพอดียืนขึ้นไปนอนแล้ว หา หาค้าหาขายเนาะแม่ตู้ คันว่ามันได้กำไรบ่ก็
พอ
เทียบแล้วมันก็มันก็ได้บ่ได้หลายเดะ
สมัยนั้นมันก็บ่แพงปานนี้เพิ่น
แม่น ลิตรละสิบเจ็ดสิบแปดบาท
อืม อืมเพิ่นมาขายของผลไม้จังซี่เพิ่นแถมให้ในตู้บ่อยากเอาของเพิ่นดอกพี่น้องคือพ่อเจ้าของ
ไปลุยเนาะ
แต่สมัยก่อน เหลือตนเพิ่น
ไปได้ผักลำไยมา อัน ไปขายเนาะโอ้ย หวานบ่ล่ะหวานบ่ล่ะหวานไม่ไงซิมเบิ่งหนูเฮ้ย มาจากภูพานมันก็หวานอีหลีปีนึง
ไปเหมาแล้วเพิ่นก็ให้ขึ้นเราเองเนาะ
แม่น แม่น แต่พออยู่ได้สมัยนั้น
ตอนนั้นไปกับพ่อใหญ่หำเนาะจะว่าบ่พ่อใหญ่หำแม่แน่แม่ยายนางขอ
แม่น
ไปกันไปกินข้าวอยู่ข้างทาง
บักแตงโม
มี มี
แตงโมอยู่โรงพยาบาลนี่ก็ไปเอาอืม
อืม มีหยังก็ จอดรถสู้กันกิน พ่อใหญ่รุ่นพาแม่ตู้ขึ้น ทางภูพานพี่น้องเอ้ยแม่ตู้อยากขอลงกลางทาง
ฮึ
ทางคือปิ่งปลาไหลเนี่ยขึ้นเอ้ยงองอกงองอก
มางองมางองอยู่
แม่ตู้ย่านคัก เฮาขึ้นไปโดยที่บ่ฮู้โตเนาะจะว่าบ่
แม่น แต่สมัยนั้นก็บ่ฮู้ว่า
มันขึ้นภู
ทางเพิ่นว่าซ้ำปิ้งปลาโหลดก็บ่บ่ปิ้งปลาไหลก็บ่ปานมงอกมาแงกอื้อว่าซั่นดอก
ปิ่งปลาไหล
คือเป็นจั่งซี้เนาะว่าซั่นดอก กินไหมตู้กิน ทำยังไง
พี่น้องบ่ไปต้องไปถอไปถอยเด้อ
อืม
สู้ๆแม่น
สู้ไป นี่รุ่นก็ไม่ตู้ว่ามันโอ้
สุดยอด
ครับ หือ
สู้เพื่ออยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีเนาะพี่รุ่นเฮาก็
แม่น
หรือว่าประสบสำเร็จ
สู้เพื่อครอบครัว
ในการส่งลูกเรียนเนาะพี่รุ่นเนาะ
กำไรเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่ง หาการหมูกน้ำมันเทื่อละห้าร้อยเทื่อละพัน ได้พันสี่พันหารโอ้ยดีใจคัก สี่มื้อห้ามื้อ
ปลาซิวซั่น
ได้กำไรฮอดพันหารถือว่าสุดยอดแล้วเด้
มันหยังจำน้ำบ่ถูกติ
หือกำไรบ่ได้ข้อยสิใหญ่
อืม เอาสิเหียใส่เนาะ มาเด้อพี่น้องแฟนคลับซุหม่องซุบ่อนน่ะมากินข้าว ซึ่ง มาฟังพี่รุ่นเว้า
ฮึ
บรรยายความเก่าความหลัง
มัน บ่เรื่องจริงเนาะ
<laughs> เว้าเรื่องจริงจ้ะ
แม่น สู้คักสู้แหน่อีหลีเด้อ หลังจากนั้นก็บ่ได้ไปนั่นก็มาเฮ็ดงานยางนี่ล่ะเป็นอาชีพที่ยืนโดนที่สุดเป็น
คืองานอย่าง
บ่ไปไสมาไสคืองานกะมังยาง มันสมัยกี้มันจบบ่ได้ส่งลูกเรียนจบย้อนดอกบ่มีงานอย่างเขา เลี้ยงงัวแหน่เฮ็ดงานแหน่ เฮ็ดนาแหน่อยู่พ่อมัน เอาในเสาร์นี้คลิปนี้ครับผมเป็นรุ่นพร้อมเฮตู่ครับ ขอขอบคุณแฟนครับสมองสุบอนนะครับที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้ เสาร์นี้คลิปนี้ครับทุกคนแฟนคลับสมองสุบอนแล้วครับสู้ครับเป็นกำลังแรงใจให้เด้อทีมงานอีสานบ้านน้อย วัยรุ่นเมตู่เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง